สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SafeLane USA วันนี้เราจะมารีวิวรถรุ่นใหม่ที่หลายคนอาจยังไม่คุ้นชื่อ แต่น่าสนใจมากเพราะมันคือรถที่ถูกวางไว้เพื่อ Redefine หรือพลิกโฉมแนวคิดของรถยนต์ยุคใหม่ นี่คือ สองพันยี่สิบหก That Redefine รถยนต์ที่เน้นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูง ดีไซน์ล้ำยุคสมรรถนะการขับขี่และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย That Redefine สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์สุดล้ำเหมือนหลุดออกมาจากอนาคต ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ที่บางเฉียบพร้อมแถบไฟ Daytime Running Light พาดยาวตลอดแนวหน้ารถกระจังหน้าถูกออกแบบให้กลมกลืนกับตัวถัง และไม่มีช่องอากาศแบบดั้งเดิมเพราะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบเต็มระบบ ด้านข้างรถใช้เส้นสายที่สะอาดตาแต่แฝงความสปอร์ต มือจับประตูเป็นแบบ pop-out ที่ซ่อนเข้าไปในตัวถังเพื่อความลู่ลม ล้ออัลลอยดีไซน์แอโรไดนามิกขนาด ยี่สิบ นิ้วเสริมให้รถดูพรีเมียมและทันสมัย ภายในห้องโดยสารต้องบอกว่าเป็นจุดที่โดดเด่นที่สุดสำหรับ Redefine เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนห้องโดยสารของรถระดับลักชัวรีผสมความล้ำของเทคโนโลยีแห่งอนาคต หน้าจอหลักมีขนาด สิบห้า นิ้วแบบลอยตัวที่รองรับระบบควบคุมด้วยเสียงและการสัมผัส พร้อมระบบ เอ ไอ Assistant ที่สามารถจดจำพฤติกรรมผู้ขับขี่ได้ เบาะนั่งปรับไฟฟ้า สิบสอง ทิศทางพร้อมระบบนวดและทำความร้อนระบายอากาศ วัสดุภายในใช้หนังสังเคราะห์แบบ Eco-Friendly และมีแสง Ambient Light ปรับได้ หกสิบสี่ สีทั่วทั้งห้องโดยสารพื้นที่นั่งกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยเฉพาะในรุ่น Long Range ที่มีฐานล้อยาวพิเศษเพื่อความสบายสูงสุดสำหรับผู้โดยสาร ด้านสมรรถนะการขับขี่รุ่นมาตรฐานของ That Redefine ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง ให้กำลัง สามร้อยยี่สิบ แรงม้าอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน ห้าจุดเก้า วินาที และวิ่งได้ระยะทางประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ส่วนรุ่น Dual Motor ขับเคลื่อน สี่ ล้อให้แรงม้ารวม สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้าเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ภายใน สี่จุดสอง วินาที ระบบช่วงล่างแบบถุงลม Adaptive Air Suspension ให้การขับขี่นุ่มนวลแต่เกาะถนนได้ดีทั้งในความเร็วต่ำและสูง ระบบความปลอดภัยแน่นอนว่าให้มาเต็มรูปแบบ ทั้งระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ เลเวล สอง ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และ Parking Assist ที่ช่วยให้จอดรถได้แบบอัตโนมัติ ทั้งแนวตรงและแนวขวาง ราคาจำหน่ายเริ่มต้นของ สองพันยี่สิบหก That Redefine อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นมอเตอร์เดี่ยว และอาจสูงถึง ห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมออปชั่นเต็ม ถือว่าอยู่ในระดับกลางค่อนไปทางพรีเมียม แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะบอกเลยว่าคุ้มค่า โดยรวมแล้ว That Redefine ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่เพียงแต่ให้ความล้ำในแง่ของเทคโนโลยี แต่ยังให้ความรู้สึกพรีเมียมและขับขี่ได้จริงในทุกวัน ถ้าคุณกำลังมองหารถ อี วี ที่แตกต่างไม่ตามกระแสแต่โดดเด่นทุกมุมมอง รุ่นนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ควรลอง ขอบคุณที่รับชมรีวิววันนี้กับพวกเราที่ช่อง SafeLane USA อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SafeLane USA วันนี้เราจะมารีวิวรถรุ่นใหม่ที่หลายคนอาจยังไม่คุ้นชื่อ แต่น่าสนใจมากเพราะมันคือรถที่ถูกวางไว้เพื่อ Redefine หรือพลิกโฉมแนวคิดของรถยนต์ยุคใหม่ นี่คือ สองพันยี่สิบหก That Redefine รถยนต์ที่เน้นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูง ดีไซน์ล้ำยุคสมรรถนะการขับขี่และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย That Redefine สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์สุดล้ำเหมือนหลุดออกมาจากอนาคต ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ที่บางเฉียบพร้อมแถบไฟ Daytime Running Light พาดยาวตลอดแนวหน้ารถกระจังหน้าถูกออกแบบให้กลมกลืนกับตัวถัง และไม่มีช่องอากาศแบบดั้งเดิมเพราะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบเต็มระบบ ด้านข้างรถใช้เส้นสายที่สะอาดตาแต่แฝงความสปอร์ต มือจับประตูเป็นแบบ pop-out ที่ซ่อนเข้าไปในตัวถังเพื่อความลู่ลม ล้ออัลลอยดีไซน์แอโรไดนามิกขนาด ยี่สิบ นิ้วเสริมให้รถดูพรีเมียมและทันสมัย ภายในห้องโดยสารต้องบอกว่าเป็นจุดที่โดดเด่นที่สุดสำหรับ Redefine เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนห้องโดยสารของรถระดับลักชัวรีผสมความล้ำของเทคโนโลยีแห่งอนาคต หน้าจอหลักมีขนาด สิบห้า นิ้วแบบลอยตัวที่รองรับระบบควบคุมด้วยเสียงและการ